อีกหนึ่งข่าวที่ผมจะพูดถึงนี่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB ครับคุณผู้ชมครับได้ร่วมกับทางปปชสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ
ครับ
และก็อดีตปลัดอบตนะครับทุจริตหลายโครงการทีเดียว ตรวจสอบว่ามีการประวัติของการพบหมายจับที่เพียบเลยครับคุณผู้ชมครับข่าวที่ว่านี้ก็สืบเนื่องมาจากที่ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือว่า CIB ที่ว่านี้นะครับโดยกองบังคับการปราบปรามบกปครับภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรพจน์ภูริเดชผู้บัญชาการก็ได้มีการสั่งการให้กับพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ ผู้บัญชาการนะครับกองปราบนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนำโดยพันตำรวจตรีเอกรัตน์จันมณีสวกก1ครับบกปนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้ร่วมกันจับกุมนายสุภชัยอายุ 50 ปี ตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 4 ที่จ 37/2565 นะครับปี 65 ลงไว้ณวันที่ 21 กันยายน ปีพุทธศักราช 2565 โดยถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ในการจัดซื้อจัดทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆ ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐ ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 151 มาตรา 157 ก็จับได้ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลภายในซอยเจริญกรุง 109 นะครับแขวงบางคอแหลมเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครนะครับโดยพฤติการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2547 ปี 47 นะครับโดยขณะนั้นเนี่ยนายสุภชัยผู้ต้องหายังคงดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดงหม้อทองอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครอยู่ซึ่งมีอำนาจหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานส่วนตำบลและก็ยังมีลูกจ้างองค์การบริหารส่วนตำบลรองจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและก็รับผิดชอบควบคุมดูแลราชการประจำขององค์การบริหารส่วนตำบลอีกด้วยให้เป็นไปตามนโยบายตามที่นายกอบตเนี่ยครับได้มอบหมายไว้ ก็เลยทำให้นายสุภชัยนั้นสบโอกาสใช้โอกาสที่ตนมีหน้าที่อยู่นั้นและอำนาจในตำแหน่งร่วมกับพวกทำการทุจริตครับ โดยการลงนามอนุมัติโครงการในการจัดซื้อจัดจ้างขององค์การบริหารส่วนตำบลอบตดงหม้อทองอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนั่นเองและก็ยังมีการร้องเรียนว่ามีโครงการที่ได้รับจากการจัดสรรไม่เป็นไปตามสัญญาและไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงจำนวน3โครงการด้วยกันครับคุณรุตครับ
ครับ
ได้แก่ร่วมกันทุจริตโครงการก่อสร้างถนนไปยังแหล่งเกษตรกรรมของราษฎรจำนวนกว่า10หมู่บ้านของตำบล ดงหม้อทองและอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครครับด้วยการอนุมัติให้มีการเบิกจ่ายเงินค่าจ้างเกินกว่าปริมาณงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลจะได้รับ นอกจากนี้ยังมีการร่วมกันทุจริตโครงการซ่อมแซมปรับปรุงระบบประปาหมู่บ้านบ้านดงห้วยเปลือยอำเภอดงบ้านหม้อ ดงหม้อทองขออภัยครับแล้วก็อำเภอ
ครับ
บ้านม่วงจังหวัดสกลนครโดยปรากฏว่าน้ำที่ได้มานั้นไม่สะอาดและไม่สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยใดๆได้ ร่วมกันทุจริตโครงการซ่อมแซมหลังคาบ้านพักข้าราชการนี่คืออีกหนึ่งกระทงนะครับและหลังคาอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลของดงหม้อทองมูลค่าความเสียหายกว่าแสนบาท
ครับ
ซึ่งผู้รับจ้างดำเนินการไม่ครบถ้วนตามสัญญาที่ว่าไว้
นี่นะฮะแล้วก็หลังจากที่นายสุประชัยเนี่ยนะครับทราบว่าได้มีการตรวจสอบเชิงลึกแล้วนี่นะฮะแล้วก็พบว่าโครงการนี้มีการทุจริตนะครับก็ได้หลบหนีไป
นะครับ ครับ
นะครับกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นี่แหละครับ
ครับ
ก็นำกำลังเข้าไปจับกุมนายสุประชัยได้ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในซอยเจริญกรุงนะครับแขวงบางคอแหลมนะครับเขตบางคอแหลมที่กรุงเทพนี่เองก่อนจะนำตัวนะครับให้เจ้าหน้าที่สำนักงานคดีปราบปรามทุจริตภาค 4 ดำเนินคดีนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่านายสุประชัยเนี่ยยังมีหมายจับของศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางภาค 4 อีกนะฮะฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการรักษาทรัพย์ใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริตอันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์แล้วก็ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้น ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดก็คือมาตรา 157 นี่แหละครับแล้วก็ฐานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นนะครับในตำแหน่งหน้าที่คุณผู้ชมครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเมื่อสอบถาม กับผู้ต้องหาแล้วเนี่ยเขา ให้การรับสารภาพนะว่าระหว่างที่ดำเนินการอยู่เนี่ยก็มีการลงนามในการอนุมัติโครงการนี้จริง
ครับ
นะครับแต่ก็ทำไปตามคำสั่งของนายกโบ้ยไปที่นายกอีกนะฮะทำไปตามคำสั่งของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
โอ้โห
ในขณะนั้น
ครับ
นี่นะฮะก็แน่นอนแหละเจ้าตัวเนี่ยเป็นถึง ปลัดด้วยใช่ไหม
ใช่
อดีตปลัดอบต
ครับ งานนี้ผมว่าต้องมีการสืบสวนสอบสวนสาวกันยาวไปถึงนายกด้วยว่ามีการกล่าวอ้างตรงนี้พาดพิงถึงตรงนี้
ก็ ครับ
มันมีการที่จะฟ้องร้องกลับได้หรือเปล่าว่าเป็นการหมิ่นประมาทแต่ถ้าหากว่าข้อมูลพื้นฐานมีการสาวไปแล้วพบว่ามีมูลเหตุจริง
ครับ
อันนี้เนี่ยเรื่องนี้หนังมูนี้ยาวแน่นอน
ยาวใช่ไหม
ใช่
แล้วโครงการแบบนี้โครงการที่เกี่ยวกับงบประมาณของหลวงของรัฐเนี่ยโอ้โหมันหนักเลยอ่ะ
การหัวประมูลอย่างนั้นการจัดซื้อจัดจ้างการโกงการไม่สามารถที่จะตอบสนองเกี่ยวกับทั้งผู้รับเหมาเองทั้งข้าราชการในท้องที่เองที่รับโปรเจกต์โครงการนี้มาจากทางส่วนของภาครัฐแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่สามารถดำเนินการทุกอย่างเป็นไปอย่างตามกฎหมายตามโปร่งใส
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ผิดคำสัญญาที่ทำ TOR กันไว้แน่นอนตรงนี้ต้องมีการสาวขึ้นไปและมีการปรับด้วยมีโทษปรับด้วยแต่ถ้าหากว่ามันโยงมาถึงของเรื่องของการทุจริตแล้วก็
อ่า อ่า ครับ
อันนี้เนี่ยหนังยาวแน่นอน
หนังยาวใช่ไหม
ใช่และโทษรุนแรงด้วยมาตรา
หนังยาวนี่คือ
157 เนี่ยนะครับหนังชีวิตเลยล่ะคราวนี้
ติดคุกด้วย
ใช่ <laughs> ครับ
อ่ะ